ตอบรับคำเชิญอย่างเป็นทางการแล้วครับผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร อภิสิทธิ์เวชชาชีวะต่อการเข้ามาหารือกับฝ่ายรัฐบาล ซึ่งเมื่อวานนี้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นได้มอบหมายให้ตัวเขาเองนั้นไปทำหนังสือเพื่อที่จะเชิญพรรคฝ่ายค้านมาร่วมหารือตั้งโต๊ะหารือต่อการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ รองนายกรัฐมนตรีเฉลิมนั้นบอกว่าที่ผ่านมานั้นรัฐบาลพยายามที่จะเดินหน้าแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้หลายครั้งและพยายามที่จะดึงฝ่ายค้านนั้นมาร่วม เสวนาหรือร่วมหาแนวทางแก้ปัญหานั่นเป็นเพราะว่าพรรคฝ่ายค้านคือประชาธิปัตย์นั้นมีสสอยู่ในพื้นที่เป็นจำนวนมากและในพื้นที่ที่เป็นปัญหาวิกฤตนั้นก็มีสสของประชาธิปัตย์รวมอยู่ด้วยจึงอยากจะรับฟังสะท้อนปัญหาในส่วนของสสซึ่งใกล้ชิดกับประชาชนเพื่อที่จะมาใช้เป็นแนวทางในการพิจารณา ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ไม่ได้ตอบรับหรือตอบปฏิเสธว่าจะมาร่วมกับพรรคฝ่ายค้านซึ่งแสดงเจตนารมณ์ว่าพร้อมจะหารือกับฝ่ายรัฐบาลแต่ขอให้เป็นตัวนายกรัฐมนตรีมาร่วมหัวโต๊ะได้ไหมเพราะนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกอรมน และเมื่อนายกรัฐมนตรีมีความชัดเจนอย่างนี้แล้วโอกาสที่เราจะได้เห็นว่านี่เป็นครั้งแรกของการหารือกันระหว่างพรรคฝ่ายค้านที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรและตัวนายกรัฐมนตรีต่อการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เป็นเรื่องเรื้อรังมาอย่างยาวนานจากเหตุการณ์ปล้นปืนเรื่อยมาจนถึงณปัจจุบันสถานการณ์ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้เปลี่ยนรูปแบบถึงแม้ความรุนแรงในลักษณะของจำนวนหรือปริมาณคดีจะลดลงแต่การก่อเหตุของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบนั้นมีปริมาณที่หนักหน่วงเพิ่มมากขึ้นและเป้าหมายไม่ได้เป็นเฉพาะเจ้าหน้าที่แล้วเพราะในส่วนของโรงแรมตลาดและโชว์รูมรถยนต์ซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจก็เป็นการแสดงให้เห็นแล้วว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบฮึกเหิมมากขึ้นและพร้อมที่จะปฏิบัติได้ทุกเมื่อและเมื่อไม่นานมานี้เหตุการณ์วันชาติของมาเลเซีย ธงชาติมาเลเซียไปปรากฏอยู่ในหลายพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ถึงหลายจุดและมีเหตุการณ์ระเบิดกว่า100 จุดพร้อมๆกันดังนั้นนี่เองถึงจะเห็นว่าเป็นจุดที่ฝ่ายรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านนั้นเห็นตรงกันว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องมาร่วมพูดคุยกันและสถานที่จัดประชุมหารือกันนั้นจะใช้ที่ประชุมของทำเนียบรัฐบาลในวันที่ 18 กันยายนที่จะถึงนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลการประชุมในครั้งนี้จะเป็นแนวทางเป็นโมเดลเป็นพิมพ์เขียวให้การแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเดินไปในทางที่ถูกต้องครับ